สวัสดีค่ะ มิสซอมี่แบ่งปันพันเรื่อง วันนี้มีสูตรขนมมัน ห้า นาทีมาฝากค่ะ สูตรนี้เนี่ยเป็นการทดลองทำครั้งแรกของเรานะคะ เรียกว่าลองผิดลองถูกแล้วกันเนาะ คือเราอะปลูกมันสำปะหลัง ห้า นาทีไว้ สี่ ต้นนะคะ แล้วก็ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนก็คือเก็บได้ใช่ไหมคะ ถ้ามากกว่านี้เนี่ยเขาจะเป็นแป้งใช่ไหม ประมาณ แปด เดือนกว่าๆเราก็เริ่มลองขุดมาดูก่อน ต้นหนึ่งเนี่ยเราได้ประมาณ สี่ กิโล เป็นมันที่อ่อนมากๆเลย แปด เดือนกว่าๆนี่คืออ่อนมากนะคะ เวลาขุดก็ไม่ยากอะไรค่ะ แค่ถอนต้นขึ้นมา เพราะว่าเหมือนเป็นดินทรายนะคะ เรามีใบเตยอยู่ที่บ้าน แล้วมีดอกอัญชัน ส่วนมะพร้าวอ่อนเนี่ยเราซื้อมา เราอยากได้มะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวทึนทึกใช่ไหม แต่มะพร้าวทึนทึกอาจจะหายากนิดหนึ่ง มะพร้าวอ่อนหาง่าย ก็อันดับแรกเราก็ทำน้ำใบเตยก่อน เราอยากได้สีใบเตยแล้วก็กลิ่นใบเตยใช่ไหมคะ เราก็เอาน้ำใบเตยมาคั้นกรอง เอาน้ำที่จะผสมตัวมันนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชันค่ะ ส่วนน้ำใบเตยเนี่ยเราใช้แบบเข้มข้นเลยนะคะ ส่วนดอกอัญชันเนี่ยเราก็มีดอกอัญชันสดอยู่ใช่ไหมคะ เราก็เอาน้ำร้อนใส่ลงไป แช่ไว้ประมาณ สิบ นาที เราก็จะได้น้ำสีอัญชันสวยเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาปอกเปลือกมัน ปอกง่ายมากๆ เพราะว่าเราเพิ่งขุดมาใช่ไหมคะ มันเขายังใหม่อยู่อะไรเงี้ย แล้วเปลือกเขาจะบางมากเลยค่ะ ก็ไม่ยาก เวลาเราปอกใช่ไหมคะ เราก็ตรงไหนแข็งๆเนี่ย เราต้องตัดออกใช่ไหมคะ หัวท้ายเนี่ยคือแข็งมาก แล้วตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีแกนแข็งๆอยู่ เราต้องตัดออกนะคะ มันเนี่ยอ่อน แกน แกนตรงกลางก็จะไม่เยอะมาก นิดเดียวเองค่ะ หั่นก็เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ต้องล้างน้ำค่ะ น้ำแรกเนี่ยจะเป็นสีขุ่นๆ ก็คือแป้งของมันออกมาเยอะมาก ล้างประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ ล้างจนกระทั่งน้ำใสเลยค่ะ เอาแป้งเขาออกไปให้หมดนะคะ จะสังเกตว่าน้ำสุดท้ายใสแล้วค่ะ ประมาณ สี่ ครั้งค่ะ วันนี้เราล้างนะคะ ตอนที่เราขุดมันมา มันที่เราใช้ทำเนี่ย เราชั่งน้ำหนักได้ประมาณ สอง กิโลนะคะ แล้วพอเราล้างเราหั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะเหลือประมาณ หนึ่งกิโลเจ็ดขีดค่ะ จากนั้นเราก็มาขูดนะคะ เราจะใช้ที่ขูด ไม่เล็กมาก ถ้าเล็กมากเนี่ยมันจะขูดยากนิดหนึ่งนะคะ ขูดง่ายมากๆ เพราะว่ามันเขาอ่อนมากนะคะ ขูดให้เขาเป็นเส้นๆค่ะ เวลาทำเนี่ยก็จะง่าย เราไม่เอาไปปั่นนะคะ ถ้าไปปั่นเขาจะเป็นแป้ง อันนี้เราอยากได้ texture ของ ของตัวมันด้วยนะคะ ตอนนี้เราแบ่งเป็น สาม กะละมัง สาม ส่วนเท่าๆกัน ก็คือ หนึ่ง เป็นสีของมันธรรมชาติ สอง เป็นสีของอัญชัน สาม เป็นสีของใบเตยค่ะ ส่วนผสมหลักๆก็มีเกลือกับน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยเราใส่เราชิมก่อนนะคะว่ารสชาติหวานเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย มีสูตรให้ที่ใต้คลิปนะคะ สีแรกที่เราทำก็เป็นสีดอกอัญชันค่ะ ใส่น้ำลงไปขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มีสีใบเตยค่ะ ใส่น้ำใบเตยขยำนะคะ เราจะทิ้งแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะมาใส่พิมพ์นึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำสองแบบ เราจะทำแบบเป็นถ้วยเล็กๆ เป็นถ้วยตะไลเล็กๆเนี่ยนะคะ พอดีคำก็จะแบ่งเป็นสามสีนะคะ และอีกอันหนึ่งเราก็จะใส่ถาดค่ะ ใครมีถาดกลม ใครมีถาดแบน ถาดแบบไหนก็ได้ค่ะ ที่นึ่งได้นะคะ เวลาที่เราใช้ถาดเนี่ย ให้ทาน้ำมันก่อน เขาจะได้ไม่ติดค่ะ ส่วนน้ำที่เราต้มรอไว้นะคะ เราใส่ใบเตยลงไปข้างล่าง จะได้มีกลิ่นหอมๆ เราจะใช้เวลานึ่งของแต่ละครั้งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ก็จับเวลาไว้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็มาขูดมะพร้าวค่ะ มะพร้าวที่ได้มาเป็นมะพร้าวอ่อนใช่ไหมคะ ขูดง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วมีสองแบบ มีทึนทึกกับมะพร้าวอ่อน มะพร้าวเนี่ยเราจะเอาไปนึ่งด้วย นึ่งประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อไม่ให้เขาบูดนะคะ แต่จริงๆถ้าเราทานเลยเราก็ไม่ต้องนึ่ง แต่ถ้าเราจะเก็บไว้หรือนำไปขายก็ควรนึ่งนะคะ พอได้มันที่สุกแล้วนะคะ เราก็ตัด เขาจะนิ่มมาก เขาจะไม่เหนียว คือเราไม่ได้ผสมแป้งใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับทานเองที่บ้าน แต่ไม่เหมาะสำหรับขายนะคะ เพราะว่าเขาจะนิ่มๆนุ่มๆ แต่ไม่เหนียวหนึบมากอะไรเงี้ย มันที่เราแกะออกมาเราก็มาคลุกมะพร้าว ถ้าเราไม่คลุกมะพร้าวเลยนะคะ เขาจะเหนียวติดกันใช่ไหมคะ ตอนที่เขาเย็นตัวแล้วเนี่ย เราค่อยเอามาคลุกนะคะ คลุกกับมะพร้าว มะพร้าวก็จะมีทั้งมะพร้าวอ่อนแล้วก็มะพร้าวขูดนะคะ วันนี้เราทำหลายแบบ เราทำทั้งแบบถ้วยและแบบถาดใช่ไหมคะ ถ้าแบบถาดเนี่ยต้องตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ จะสังเกตว่าพอออกจากถาดก็ยังมีติดอยู่บ้างนะคะ คือมันไม่คลายตัวเหมือนไม่แข็งเป็นก้อนๆ ถ้าเราเพราะเราไม่ได้ผสมแป้ง เราแนะนำว่าควรผสมแป้งค่ะ มันทานง่ายก็จริงนะคะ แต่มันแกะยากอะค่ะ แล้วมันก็ดูไม่สวยด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่มาจากถาดนะคะ ส่วนที่อยู่ในถ้วยนะคะ เขาก็จะออกสวยงามเลยค่ะ เรานึ่งจนเขาใสเลยค่ะ ผิวใส สังเกตที่ถ้วยค่ะ เขาจะติดถ้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้ทาน้ำมันที่ถ้วย แล้วเราก็ไม่ได้เอาถ้วยไปอบความร้อนก่อนน่ะ ก็เลยติดถ้วยอะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มันสำปะหลัง ห้า นาที สูตรไม่ใช้แป้งค่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าสูตรนี้คือนิ่มมาก เหมาะที่จะทำทานที่บ้าน ไม่เหมาะที่จะทำขายนะคะ ลองไปทำดูกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ